โต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศวันนี้ครับตามที่สัญญาไว้ครับจะเอาไฮไลท์ของงานออสการ์ครั้งที่ 93 ที่จัดที่นครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับเราไปเริ่มกันที่บรรยากาศของพรมแดงในภาวะโควิด -19 ที่ระบาดจริงจังถือเป็นการจัดงานครั้งแรกของออสการ์ในภาวะแบบนี้นะครับผมการเดินบนพรมครั้งนี้ดูจะเป็นสีชมพูนะครับ
ค่ะ
พรมสีชมพูนี่ก็มีเหล่าคนดังโอ้โหแต่งกายมาเฉิดฉายกันครับโดยก็มีชุดทั้งสีทองสีแดงแข่งกับพรมแดงพรมชมพูกันด้วยนะฮะ แล้วก็มีนักแสดงรุ่นจิ๋วมาร่วมงานครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวภาพน่าจะลันไปถึงนะฮะก็เป็นบรรยากาศของพรมแดงด้านนอกของออสการ์
ค่ะ
ส่วนบรรยากาศภายในงานเหล่าคนดังที่คว้ารางวัลปีนี้ไปก็เป็นไปตามคาดหมายเลยนะครับตามโผที่เขาตั้งเอาไว้เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกวาดรางวัลเวทีอื่นๆก่อนหน้าไปเยอะมาก
Ah, it has been quite a year,
อย่างภาพยนตร์เรื่อง Nomadland นะครับก็คว้ารางวัล
and we are still smack dab in the middle of it.
ใหญ่ทั้งภาพยนตร์แห่งปี
How are they able to do that?
นักแสดง นำหญิงยอดเยี่ยมที่ตกเป็นของฟรานเซส
Well, think of this.
แมคดอร์แมนด้วยครับ
So, just like on a movie set,
รวมไปถึง Chloe Zhao นะครับสร้างประวัติศาสตร์มาเป็น
here we Nomadland.
Well, all of us that you saw today on that stage did exactly the same thing.
First Woman of Color ที่คว้ารางวัลออ สการ์จากเวทีนี้ไปครองถือเป็นปีแรกในประวัติศาสตร์ 93 ปีของออสการ์เลยนะฮะที่มีสาขานี้นะฮะที่เป็นผู้หญิงที่มีผิวสีเป็น Asian นะครับผมแล้วก็ตลอด 93 ปีที่ผ่านมาเนี่ยออสการ์เพิ่งมีผู้หญิงผู้กำกับเพียงแค่ 7 คนที่เข้าชิงสาขานี้ครับ
性本善。People at birth are inherently good.
ไม่เพียง เท่านั้นนะครับอีกประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเมื่อยูจงยุนวัย 73 ปีจากภาพยนตร์มินารีเป็นศิลปินชาวเกาหลีใต้นะครับคว้ารางวัลสมทบหญิงยอดเยี่ยมไปครองแล้วก็งานนี้ตอนที่มีคนประกาศว่าเธอได้รับรางวัลก็คือแบรด พิตต์ซึ่งแบรด พิตต์ก็เป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์เรื่องที่เธอรับรางวัลครั้งนี้ ด้วยครับ
As you know, I'm from Korea. And